สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำประเทศ Brunei Darussalam กันนะคะ มาเริ่มในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของประเทศกันเลยค่ะ ประเทศบรูไนนะคะ มีพื้นที่ประมาณ 5,765 ตารางกิโลเมตรนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะบอร์เนียวนะคะ มีพรมแดนติดกับมาเลเซียทั้งหมดเลย ยกเว้นทางด้านทิศเหนือนะคะ ที่ติดกับทะเลจีนใต้ ประเทศนะคะประกอบไปด้วย2ส่วนที่ไม่ติดกันนะคะ ก็คือตะวันตกและตะวันออกค่ะ ซึ่งตะวันตกเนี่ยจะมีประชากรนะคะ อาศัยอยู่ประมาณ 97% และตะวันออกนะคะ อาศัยอยู่ประมาณ 3% ค่ะ ซึ่งมีภูมิอากาศนะคะ ร้อนชื้นตลอดทั้งปี โดยอุณหภูมินะคะ เฉลี่ย 28 องศาเลยค่ะ ภูมิประเทศนะคะ พื้นที่ชายฝั่งนะคะ สูงขึ้นเป็นภูเขานะคะ ทางด้านทิศตะวันออกและเนินเขาต่ำทางทิศตะวันตกค่ะ มีทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติและไม้ค่ะ โดยประเทศบรูไนนะคะ ใช้สกุลเงินดอลลาร์บรูไนนะคะ เมืองหลวงนะคะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศบรูไนนะคะ โดยบรูไนเนี่ยมีเมืองหลวงนะคะ ชื่อว่าเมืองหลวงกรุงบันดาเสรีเบกาวันนะคะ เป็นเมืองหลวงที่มีอารยธรรมนะคะ และยังมีความเจริญรุ่งเรือง รวมทั้งขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดอันดับต้นๆของอาเซียนด้วยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเลยนะก็คือมัสยิดโอมาอาลีไซฟุดดีนบรูไนนะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของบรูไนเลย จะขึ้นชื่อเรื่องความงดงามในเอเชียแปซิฟิกค่ะ และเป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ชาวบรูไนเคารพนับถือกันเลยนะคะ ค่ะ มาต่อในเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอกกันดีกว่านะคะ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ ด้านการเมืองการปกครองนะคะ ระบบการเมืองการปกครองนะคะ ปกครองโดยการระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ ภายใต้หลักราชาธิปไตยนะคะ อิสลามมาลายูนะคะ ซึ่งเป็นประเทศมุสลิมมาเลนะคะ โดยการยึดหลักศาสนาอิสลามและการเคารพสถาบันกษัตริย์นะคะ รัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยกำหนดให้สมเด็จพระราชาธิบดีหรือสุลต่านมีนะคะ อำนาจนะคะสูงสุดทางการเมือง โดยเป็นทั้งประมุขของรัฐและนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ รวมทั้งกำหนดให้นายกรัฐมนตรีนะคะ ต้องเป็นชาวบรูไนในเชื้อสายมาเลโดยกำเนิดนะคะ และนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีด้วยค่ะ สถานการณ์ทางการเมืองนะคะของประเทศบรูไนนะคะ มีพรรคการเมืองเดียวนะคะ ซึ่งก็คือ National Development Party นะคะ ซึ่งได้รับการจดทะเบียนเป็นพรรคการเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ไม่สามารถนะคะที่จะส่งผู้รับสมัครนะคะเลือกตั้งได้นะคะ เพราะประเทศบรูไนเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งมาตั้งแต่ปี 2505 ทั้งนั้นนะคะ รัฐบาลบรูไนเนี่ยยังจำกัดบทบาทของพรรคการเมืองอีกด้วย โดยใช้กฎหมายความมั่นคงภายในค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ประเทศ Brunei Darussalam นะคะ ได้เข้าร่วมสมาชิกในองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาประเทศนะคะ คำนึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักนะคะ โดยได้เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็น APEC ARF ASEAN G77 ILO IMF Interpol OIC UN UNCTAD UNESCO WHO และ WTO ด้วยนะคะ ในด้านของเศรษฐกิจของประเทศบรูไนนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยมีระบบเศรษฐกิจเป็นแบบตลาดเสรี ภายใต้การดูแลของรัฐ ซึ่งรายได้หลักๆเนี่ยมาจากน้ำมันเลยนะคะ มีบริษัทที่กำหนดนโยบายน้ำมันและก๊าซเนี่ยเพื่อมุ่งเน้นในการสร้างความมั่งคั่งอีกด้วย โดยการนำรายได้จากน้ำมันเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศหรือร่วมทุนกับต่างประเทศด้วยล่ะค่ะ ซึ่งสินค้าหลักของบรูไนจริงๆก็คือน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินี่แหละค่ะ ที่จะทำให้บรูไนเนี่ยมีดุลการค้านะคะ เกินดุลมาโดยตลอดอีกด้วย อัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ นับจากดอลลาร์สหรัฐนะคะ 1 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ เท่ากับ 1.34 ดอลลาร์บรูไนค่ะ การคิด GDP ของประเทศบรูไนมีแบบ 2 แบบนะคะ GDP แบบปกติเนี่ยบรูไนนะคะ มีมูลค่าอยู่ที่ 15.69 พันล้านเหรียญนะคะ เป็นอันดับ 10 นะคะ และ GDP แบบต่อหัวของบรูไนนะคะ มีมูลค่าที่ 33,979.37 ล้านเหรียญนะคะ อยู่ในอันดับ 2 เลยนะคะ อัตราเงินเฟ้อนะคะของประเทศบรูไนนะคะ เป็นมาตราวัดเงินเฟ้อนะคะ จากการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยปรับตัวลงถึง 0.5% จากปี 2565 ลงมาเหลือ 2.7% เท่านั้นเอง อัตราดอกเบี้ยนะคะ ทั้งดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4.5 ถึง 17.5 เลย ส่วนดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยอัตราร้อยละอยู่ที่ 0.15 ถึง 0.4 เลยค่ะ ส่วนอัตราการว่างงานนะคะว่าอัตราการว่างงานนะคะยังคงอยู่ที่ร้อยละ 8.4 นะคะ ถึงแม้ว่าจะลดลงจากปีก่อนมาแล้ว แต่กลับมีผู้ว่างงานนะคะ ที่ยังคงที่อยู่นะคะทำให้เราทางบรูไนเนี่ยสำรวจแนวโน้มนะคะ คาดว่านะคะจะลดลงจากปลายปีจากผลการสำรวจปลายปีนี้อีกด้วย ในเรื่องของหนี้สาธารณะนะคะ ประเทศบรูไนเนี่ยมีหนี้สาธารณะเพียงร้อยละ 2 เท่านั้นนะคะ และยังเป็นหนี้ภายในประเทศด้วยนะคะ เนื่องจากบรูไนเนี่ยไม่เคยกู้เงินจากต่างประเทศจนทำให้ไม่มีหนี้ในส่วนนี้นะคะ ค่ะ ข้อมูลการค้าระหว่างประเทศนะคะ การลงทุนจากต่างประเทศในบรูไนเนี่ยแบ่งตามประเทศผู้ลงทุนนะคะ เป็นหน่วยล้านเหรียญบรูไนนะคะ เริ่มจากสหราชอาณาจักรนะคะ ในปีล่าสุด 2566 อยู่ที่ 950.8 ล้านเหรียญบรูไนนะคะ เนเธอร์แลนด์อยู่ที่ 272.9 ล้านเหรียญบรูไน ญี่ปุ่นอยู่ที่ 159.1 ล้านเหรียญบรูไนนะคะ และไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ หรือสหรัฐอเมริกานะคะ รวมกันนะคะ โดยเฉลี่ยนะอยู่ที่ 1,520 ล้านเหรียญบรูไนเลยค่ะ ในด้านของสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ด้านประชากรนะคะ ประชากรทั้งหมดของประเทศบรูไนเลยนะคะ อยู่ที่ 478,054 คน และอัตราเพิ่มขึ้นของประชากรนะคะ ราวๆอยู่ที่ 6,932 คน ซึ่งเราจะแบ่งจำนวนประชากรดังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเกิดอยู่ที่ 16.14 ต่อประชากร 1,000 คน อัตราการตายอยู่ที่ 3.79 ต่อประชากร 1,000 คน อัตราการเพิ่มของประชากรเท่ากับ 1.45% ในแต่ละปีค่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยอายุนะคะ 0-14 ปีอยู่ที่ 24.5% 15-24 ปีอยู่ที่ 17.6% 25-54 ปีอยู่ที่ 47.6% 55-64 ปีอยู่ที่ 6.5% และ 65 ปีขึ้นไปนะคะอยู่ที่ 3.8% ค่ะ โดยประเทศบรูไนเนี่ยในเรื่องของศาสนานะคะนับถืออิสลามเนี่ยอยู่ที่ 80.9% นะคะซึ่งเป็นนิกายซุนนีนะคะและคริสต์นะคะอยู่ที่ 7.1% พุทธนิกายมหายานอยู่ที่ 7.1% และฮินดูและอื่นๆอยู่ที่ 5% เลยค่ะซึ่งประเทศบรูไนเนี่ยใช้ภาษามาเลนะคะเป็นภาษาราชการและภาษาอังกฤษภาษาจีนนะคะจะใช้กันในอย่างแพร่หลายใช้เป็นการพูดกันในการติดต่อธุรกิจเจรจาต่างๆค่ะ ในด้านของการศึกษานะคะประเทศบรูไนเนี่ยให้เด็กทุกคนศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแต่เด็กมุสลิมนะคะในบรูไนทุกคนนะคะจะต้องเรียนศาสนาเป็นภาคบังคับใช้เวลาร่วม7ปีโดยมีกระทรวงกิจการศาสนาของบรูไนเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลส่วนอัตราการเรียนหนังสือของประชากรนะคะอยู่ที่15ปีขึ้นไป อยู่ที่ 99.7% นะคะงบประมาณด้านนี้นะคะอยู่ที่ 412.56 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ ในด้านของเทคโนโลยีนะคะบรูไนมุ่งวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลนะคะและอาหารแปรรูปและอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะตามแผนพัฒนาฉบับที่ 11 นะคะตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยบรูไนมีแผนการพัฒนานะคะเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อให้สอดคล้องกับทางสังคมและเศรษฐกิจโลกโดยการนำ 5G เนี่ยเข้ามาใช้นะคะในปี 2565 นะคะและผลักดันตัวเทคโนโลยี 5G นี้นะคะให้สู่เป้าหมายวิสัยทัศน์นะคะในอีกปี 2578 และยังอยู่ระหว่างจัดทำแผนธุรกิจนะคะเพื่อทำให้ประเทศบรูไนเป็น Smart Nation Roadmap อีกด้วยค่ะ ในเรื่องของการคมนาคมนะคะบรูไนมีท่าอากาศยานนะคะอยู่2แห่งทางด้านอากาศนะคะก็คือท่าอากาศยานนานาชาติบรูไนและท่าอากาศยานนานาชาติอันดูกีซึ่งเป็นท่าอากาศยานของเอกชนนะคะในเรื่องของรถไฟนะคะระยะทางมีทั้งหมด13กิโลเมตรซึ่งมีสถานีย่อยนะคะอยู่บริเวณเมืองหลักๆเท่านั้นถนนนะคะมีระยะทางถึง 3,787 กิโลเมตรนะคะมีทางหลวงนะคะตั้งแต่เมืองมัวรานะคะถึงกัวลาเบอร์ไลนะคะและท่าเรือสัญจรนะคะมี5แห่งก็คือเมืองหลวงกัวลาเบเลตมูอาราเซรีอาและตูตงส่วนท่าเรือขนส่งนะคะมี1แห่งก็คือท่าเรือมูอาราค่ะ ในด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะ ประเทศบรูไนเนี่ย ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้วยการดูแลแบบเบ็ดเสร็จนะคะ ซึ่งใช้บูรณาการชื่อว่า Department of Environment, Parks and Recreation สังกัด Ministry of Development of Brunei Darussalam นะคะ คล้ายๆกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานระดับปฏิบัติการ ภายใต้โครงสร้างของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะทำหน้าที่ในการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการลดมลพิษ บริหารจัดการนะคะ อุทยานและที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพื่อสุขภาพและที่อยู่อาศัยของประชาชน บริหารขยะนะคะ โดยเน้นในการเป็นมิตรของสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งสร้างความร่วมมือในแบบทวิภาคีภูมิภาคและถึงระดับนานาชาติเลยค่ะ ค่ะ ในด้านของกฎหมายแรงงานนะคะ เรามาดูในเรื่องของกฎหมายกันก่อนว่าประเทศบรูไนเนี่ยคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้าง ชั่วโมงทำงาน วันทำงาน วันหยุด วันลาต่างๆนะคะ ซึ่งมีมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กฎหมายแรงงานนะคะ ทั้งระเบียบลาคลอดนะคะ ซึ่งสามารถลาคลอดได้สูงสุดถึง 105 วันนะคะ และยังมีมาตรฐานบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับข้อพิพาทการระงับข้อพิพาทแรงงาน กำหนดห้ามไม่ให้ลูกจ้างนัดวันหยุดอีกด้วยนะคะ ค่ะ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ตามพระราชบัญญัตินะคะ พระราชบัญญัติแรกคือพระราชบัญญัติอันตราย ซึ่งเกี่ยวกับความคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรค เคมีภัณฑ์ เคมีเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ โดยต้องร่วมมือกับศุลกากรในการตรวจสอบและนำพระราชบัญญัตินะคะ ดังกล่าวนะคะ มาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง อีกอันนึงนะคะ เป็นพระราชบัญญัติสาธารณสุขด้านอาหารนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับอาหารเจือปนอันตรายต่างๆ อาหารที่มีคุณภาพ รวมถึงอาหารที่มี นำมาขายในประเทศบรูไนตามเป็นไปตามหลักกำหนดของพระราชบัญญัติด้วย อย่างง่ายดายนะคะ แต่มีอยู่2แบบด้วยกัน คือแบบแรกคือสิ่งประดิษฐ์นะคะ แบบสิ่งประดิษฐ์ภายในเกษตรกรและนะคะ จะต้องได้รับใบนะคะ ที่จะคุ้มครองนะคะตั้งแต่ Article Cost Effective และแบบสังคมทั่วไปนะคะ จะได้รับการคุ้มครองยกแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของ PESTEL นะคะ เรามาวิเคราะห์ PESTEL ของประเทศบรูไนกันดีกว่า ประเทศบรูไนนะคะ กระบวนการนำเข้าส่งออกนะคะ ประเทศบรูไนเนี่ยใช้ระบบ Brunei Darussalam National Single Window นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้ระบบดังกล่าวเนี่ยจะต้องผู้นำเข้าและส่งออกเนี่ยสามารถยื่นคำขอสำหรับการดำเนินการนำเข้าสินค้าผ่านระบบ e-custom ได้นะคะ โดยเอกสารประกอบเนี่ยจะต้องแสดงสินค้าแสดงสำแดงสินค้าที่นำเข้าและส่งออกมา โดยเอกสารนะคะก็จะมีไม่ว่าจะเป็น 1 ใบแจ้งหนี้นะคะใช้ในใบสั่งซื้อหรือเรียกว่า invoice นะคะ2นะคะใบแสดงการชำระค่าระวางหรือประกันสินค้านะคะ3ใบสั่งปล่อยสินค้าหรือใบตราส่งสินค้าทางอากาศ4ใบรายการบรรจุหีบห่อนะคะหรือ packing list 5นะคะสำเนาของแบบแสดงรายการที่ต้องเสียภาษีศุลกากรอย่างน้อยถึง3ชุดนะคะ6นะคะเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นใบรับรองกำหนดสินค้าใบวิเคราะห์สินค้าหรือใบรับรองของศุลกากรอีกด้วยนะคะ ค่ะและมาดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายการนำเข้าการส่งออกกันดีกว่านะคะในเรื่องของกระบวนการนำเข้าเนี่ยทางบรูไนเนี่ยมีให้ทั้งหมด5ขั้นตอนนะคะซึ่งขั้นตอนมีให้ทั้งหมด4ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการพิธีการนำเข้าและการตรวจสอบนะคะใช้ระยะเวลานะคะ1วันในต้นทุน80ดอลลาร์สหรัฐนะคะ2นะคะการจัดเตรียมเอกสารค่ะ3การขนส่งภายในประเทศนะคะและ4การเก็บสินค้าท่าเรือนะคะโดยระยะเวลาทั้งหมดใน4ขั้นตอนนี้เป็นระยะเวลา15วันนะคะโดยมีต้นทุนที่770ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และค่าใช้จ่ายนะคะในการส่งออกอีกนะคะใช้4ขั้นตอนเช่นกันเลยไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการจัดเตรียมการขนส่งและการจัดเก็บที่ท่าเรือนะคะแต่ใช้ระยะเวลาต่างกันส่งออกจะใช้ระยะเวลา19วันนะคะและต้นทุนที่705ดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยมีสินค้านำเข้านะคะที่เรานะคะจะจำกัดเป็นควบคุมเป็นบางประเทศไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอันตรายมอร์ฟีนหรือฝิ่นต่างๆนกกระจอกชวาปศุสัตว์ที่มาจากประเทศต่างๆนะคะอาวุธและกระสุนปืนนะคะ รวมถึงมาดูของสินค้าห้ามส่งออกอีกนะคะ สินค้าห้ามส่งออกเนี่ย เลิกเก็บภาษีนะคะเมื่อปี 2516 นะคะและก็ยังกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆมาควบคุมสินค้าส่งออกด้วยนะคะโดยประเภทที่เราจะควบคุมนะคะหรือว่าห้ามส่งออกนะคะจะเป็นเศษกุ้งกะลามะพร้าวหินและก้อนกรวดรวมถึงไม้ซุงและไม้เลื้อยอีกด้วยนะคะ สินค้าที่จำกัดนะคะการจำกัดก็คือนำเข้าได้แต่จำกัด ปริมาณหรือว่าจำกัดสิ่งที่จะต้องนำเข้านะคะก็คือพวกปศุสัตว์พวกพืชชิ้นส่วนพืชต่างๆไข่ไก่สดนะคะหรือปากกาวัสดุหรือหลอดฉีดยานะคะบางอย่างก็จะมีเหตุผลในการห้ามนำเข้านะคะเช่นหลอดฉีดยาอย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับความปลอดภัยความมั่นคงด้วยค่ะ ในเรื่องของสินค้าที่จำกัดการส่งออกนะคะก็จะเป็นพวกของเก่าของที่พบในบรูไนนะคะห้ามนำออกนะคะหรือว่าจำกัดหรือนำออกได้แต่ก็คือจะต้องนำออกในปริมาณที่อยู่ในแบบที่จำกัดไว้บุหรี่ น้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินทั้งแบบพิเศษและปกติเลยค่ะ สินค้าที่ต้องขออนุญาตนะคะ คือถ้าจะนำเข้าหรือจะส่งออกเนี่ยต้องขออนุญาตนะคะเสมอเลยก็คือสินค้าประเภทเครื่องรางเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มีฮาลาลนะคะ เศษเหล็กยารักษาโรคยาสมุนไพรนะคะ รวมถึงสิ่งเผยแพร่วิดีทัศน์วิดีโอต่างๆนะคะ รวมถึงต้นไม้พืชผักนะคะ และสิ่งมีชีวิตค่ะ ค่ะ กฎหมายในการลงทุนและนโยบายการส่งเสริมการลงทุนนะคะ ซึ่งนโยบายการส่งเสริมการลงทุนของประเทศบรูไนเนี่ยให้ความสำคัญของการลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่งมีบทบาทสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยี ซึ่งสามารถนะคะให้ต่างชาตินะคะถือหุ้นได้ถึง 100% นะคะที่เกี่ยวกับการลงทุนจากต่างประเทศ แต่ยกเว้นสาขาอุตสาหกรรมทางการอาหาร ซึ่งต้องมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอาหารนะคะ ซึ่งยังจะต้องมี หุ้นภายในประเทศเนี่ยหรือเป็นคนที่อยู่ในประเทศบรูไนนะคะถึง 30% นะคะ อยู่ในภายใต้ของภาษีนะคะ รัฐจะให้สิทธิพิเศษนะคะของนักท่องเที่ยว ต่างชาติที่จะมาลงทุนเนี่ย ซึ่งก็คือ ภายใต้โครงการผู้บุกเบิกนะคะ ซึ่งบริษัทจะได้รับยกเว้นนิติบุคคล 30% รวมถึงได้ทำธุรกิจน้ำมันเป็นระยะเวลา 8 ปี และก็ได้รับการยกเว้นเข้าเครื่องจักรการนำเข้าเครื่องจักรหรืออุปกรณ์แรงงานในโรงงานต่างๆค่ะ ค่ะ เรามาต่อในเรื่องของกฎระเบียบการลงทุนกันนะคะ การลงทุนทั่วไปเนี่ยนับจากลงทุนต่างชาติเนี่ยสามารถลงทุนในบรูไนนะคะได้ 3 รูปแบบคือแบบเอกชนหรือว่านิติบุคคลเนี่ยจะจำกัดผู้ถือหุ้นตั้งแต่ 2-50 รายและมีกรรมการเนี่ยอย่างน้อย 2 คน โดยหากมีกรรมการ 2 คนนะคะจะต้องเป็น 1 คนที่เป็นคนบรูไนหรือมีถิ่นพำนักอยู่ในบรูไนนะคะ หรือถ้ามีมากกว่า 2 คนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย 2 คนนะคะที่เป็นผู้ที่เป็นชาวบรูไนนะคะ บริษัทมหาชนนะคะหรือเป็นนิติบุคคลที่มีผู้ถือหุ้นนะคะมากกว่า 50 รายขึ้นไปนะคะ ซึ่งสามารถออกหุ้นหรือหุ้นกู้ให้แก่สาธารณชนได้เลยค่ะ อีก อย่างหนึ่งนะคะจะเป็นสาขาของบริษัทต่างชาติ เช่นการมาเปิดสาขาใหม่ในประเทศบรูไนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ต่างชาติที่จะเข้ามาประกอบกิจการในบรูไนเนี่ยจะไม่ได้จัดตั้งเป็นบริษัทในประเทศนะคะ ค่ะ ในส่วนของการจัดตั้งกิจการในรูปแบบของกิจการเจ้าของเดียวนะคะ และห้างหุ้นส่วน ตอนนี้สงวนไว้สำหรับพลเมืองเท่านั้นนะคะ หรือผู้ที่จะอยู่พำนักแบบถาวรเลยค่ะ ค่ะ มาเรื่องของการเก็บภาษีธุรกิจกันต่อ ตัวภาษีธุรกิจเนี่ยรูปแบบและอัตราภาษีนะคะ แบ่งเป็น 2 ปีนะคะ ซึ่งปีรอบบัญชีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2557 นะคะ ได้ มีปีที่ 2 ออกมาก็คือรอบบัญชีของปี 2558 นะคะ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งธุรกิจเจ้าของคนเดียวเนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษี หรือห้างหุ้นส่วนก็จะได้รับการยกเว้นเช่นกันนะคะ ส่วนธุรกิจที่เป็นบริษัท บริษัทมหาชนหรือสาขาของธุรกิจต่างชาติ หรือบริษัทร่วมทุนเนี่ยจะได้อัตราภาษีเงินได้นะคะ อยู่ที่ 18.5 ของผลกำไรนะคะ สินค้าห้ามนำเข้านะคะ ตัวสินค้าห้ามนำเข้านะคะ จะต้องมีการ จัดตั้งนะคะ หรือจัดการดำเนินธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการทำธุรกิจนะคะ ต้องมีการขบวนการจัดตั้งตามลำดับที่เคยบอกกล่าวไปเลยนะคะ ต่อมาเลยค่ะ เป็นค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนจัดตั้งนะคะ ค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนจัดตั้ง ในประเทศบรูไนเนี่ย ก็คือเราจะมีแบบฟอร์มต่างๆนะคะ เป็นดอลลาร์บรูไนนะคะ ก็คือกรอกแบบฟอร์ม ค่าแบบฟอร์ม 5 ดอลลาร์นะคะ แบบฟอร์มเกี่ยวกับผู้จัดการ แบบฟอร์ม filing of particular อะไรเงี้ย ก็จะเกี่ยวกับ 10 ดอลลาร์ ค่าการแสดงอาการสแตมป์ค่าธรรมเนียมการจดชื่อ ค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนใดๆนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 340 ดอลลาร์บรูไนเลยนะคะ ส่วนระยะเวลาที่จะได้รับนะคะก็คือสิทธิพิเศษนะคะ งดเว้นภาษีเน้นไปที่อุตสาหกรรมนำร่องนะคะบรูไนให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมนำร่องนะคะ คือการลงทุนใช้เงินลงทุนในบรูไนเนี่ย 500,000 เหรียญบรูไนนะคะ แต่น้อยกว่า 2,500,000 เหรียญบรูไน ซึ่งใช้ระยะเวลายกเว้นภาษีถึง 5 ปีเลยค่ะ ใช้เงินลงทุน 2,500,000 เหรียญบรูไนเนี่ย จะมีระยะเวลายกเว้นอยู่ที่ 8 ปี ส่วนธุรกิจที่ตั้งเป็น high-tech park นะคะ จะได้ระยะเวลายกเว้นถึง 11 ปี และการขยายเวลานะคะ ได้เพียง3 ปีเพียงครั้งเดียวนะคะ และรวมทั้งสิ้นจะรวมไม่เกิน 11 ปีเลยค่ะ ค่ะ Cost of doing business ราคาในการจ่ายของการทำธุรกิจที่บรูไนมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพวกระยะเวลาที่จะได้รับการงดเว้นภาษีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอัตราค่าสาธารณูปโภคนะคะ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าไฟอยู่ที่ 0.09 ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ค่าน้ำอยู่ที่ 0.53 ดอลลาร์สหรัฐต่อลูกบาศก์เมตร และค่าอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 7.5 ดอลลาร์ สหรัฐต่อเมกะไบต์เลยค่ะ ในเรื่องของอัตราค่าเช่าที่อยู่อาศัยนะคะ แบ่งเป็นห้องชุดต่างๆนะคะ แต่โดยรวมนะคะ เล็กสุดอยู่ที่ 688.28 ดอลลาร์บรูไนค่ะ และอัตราที่อยู่อาศัยนะคะ แบบซื้อนะคะ ราคาที่อยู่อาศัยอยู่ที่ขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 1,266.04 และ มากสุดอยู่ที่ 2,725.93 ดอลลาร์บรูไนค่ะ มาในเรื่องของแรงงานกันบ้างนะคะ จำนวนแรงงานและค่าจ้างนะคะจำนวนแรงงานของประเทศบรูไนเนี่ยมีอยู่ที่ 115,699 คน แรงงานในประเทศนะคะอยู่ที่ 38,461 คน และแรงงานต่างชาติอยู่ที่ 234 คนค่ะ โดยมีอัตราค่าจ้างนะคะอยู่ที่เดือนละ 400-500 เหรียญบรูไน ค่าจ้างแรงงานกึ่งฝีมือนะคะจะอยู่ที่เดือนละ 1,000 เหรียญบรูไนค่ะ โดยข้อตกลงและข้อสวัสดิการต่างๆของลูกจ้างนะคะ ก็คือลูกจ้างในบรูไนเนี่ยสามารถทำงานได้ไม่เกินวันละ 8 ชั่วโมงต่อวัน หรือ 44 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์นะคะ ห้ามลูกจ้างทำงานติดต่อกัน 6 ชั่วโมงนะคะ โดยไม่มีเวลาพัก ลูกจ้างนะคะที่จำเป็นต้องทำงานนะคะ 8 ชั่วโมงนะคะ จะต้องมีช่วงเวลารับประทานอาหารกลางวันไม่น้อยกว่า 45 นาที มีวันลาหยุดวันพักผ่อนต่างๆนะคะ และมีวันลาป่วยอย่างน้อย 14 วันค่ะ กฎระเบียบในการจ้างนะคะ การจ้างจากงานจากแรงงานต่างชาตินะคะ นายจ้างต้องลงทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ กับ Registry of Companies and Brunei Name นะคะ Business Name นะคะ โดยต้องจ้างใบอนุญาตที่ออกโดย Commissioner of Labor Brunei Darussalam นะคะ โดยลูกจ้างต่างชาติต้องมีการตรวจตรานะคะในการทำงานต่างๆนะคะ เงื่อนไขในการเข้ามาทำงานนะคะ ก็คือต้องมีใบอนุญาตทำงานนะคะ ซึ่งมีอายุครั้งละ 2 ปี ลูกจ้างที่ได้รับอนุญาตในการทำงานอายุมากกว่า 4 ปีเนี่ย ก็จะได้รับ Brunei Darussalam Green Identity Card นะคะ ซึ่งอายุเท่ากับใบอนุญาตทำงานเลยค่ะ ค่ะ มาเรื่องของ Ease of Doing Business นะคะ ความสะดวกสบายในการทำงานของ การเข้ามาตั้งลงทุนในประเทศบรูไนนะคะ อยู่ในอันดับที่ 4 นะคะ นับจากอาเซียนนะคะ เป็นรองเพียงสิงคโปร์ มาเลเซีย และประเทศไทยนะคะ ส่วนอันดับอยู่ที่อันดับ 16 นะคะ ในเรื่องของประเทศที่เริ่มธุรกิจใหม่ได้ง่ายที่สุด และอยู่ในอันดับที่ 66 จาก 190 ประเทศที่นำธุรกิจสูงสุดนะคะ บริษัทในประเทศที่มีชื่อเสียงนะคะ โดยประเทศบรูไนเนี่ย เชื่อมโยงกับรายได้จากกิจการบ่อน้ำมันและแก๊สนะคะ ซึ่งบริษัทในประเทศที่จะมีชื่อเสียงนะคะ ก็จะเกี่ยวกับพวกน้ำมันแก๊สนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบรูไน LNG นะคะ บริษัทในเครือนะคะ รวมถึงพวกโตเกียวก๊าซ เจราโอซาก้าแก๊สนะคะ หรือว่าจะเป็นบรูไนเชลนะคะ หรือเปโตรนัสเชลนะคะ ก็คือ จะเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ ส่วนโอกาสทางการค้านะคะ ในเรื่องของ รวมถึงห้างแบรนด์อาหารฮาลาลในประเทศนะคะ และบรูไนนะคะมีประชากรนะคะร้อยละ 60 ที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งทำให้ธุรกิจในเรื่องของอาหารฮาลาลเนี่ยมีตลาด ลูกค้าที่ใหญ่มาก
Nhìn đúng không? Chị gái nhìn sang bên phải này giúp em á.
รัฐ บรูไนนะคะยังส่งเสริมความเป็น
Đấy.
ภูมิภาคสูง
Đấy, đúng rồi, đứng đây chéo thế cho nó đẹp.
ด้วยในเรื่องของข้าวนะคะ ปัจจุบันประเทศบรูไนนะคะได้ติดต่อกับCP Food นะคะในเรื่องของการส่งข้าวจากประเทศไทยนะคะมาในประเทศบรูไน ธุรกิจยาและเภสัชกรรมนะคะบรูไนตั้งเป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางการผลิตและพัฒนาในอุตสาหกรรมนะคะในรวมถึงนะคะเภสัชกรรมอีกด้วยบรูไนนะคะกำหนดแนวทางในของฮาลาลรวมนอกจากอาหารแล้วยังรวมถึงยาอีกด้วยนะคะและประสบความสำเร็จในการจัดตั้งโรงงานแห่งแรกด้วยค่ะ ในเรื่องของธุรกิจปิโตรเลียมเคมีนะคะบรูไนได้ร่วมลงทุนกับนักลงทุนชาวญี่ปุ่นนะคะจัดตั้งโรงงานผลิตเมทานอลนะคะซึ่งมีกำลังผลิตถึง 850,000 ตันนะคะต่อปีและเริ่มดำเนินการผลิตเชิงพาณิชย์ครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมปี 2553 อีกด้วยค่ะ เรื่องของธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะบรูไนเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาธุรกิจของเทคโนโลยีเนี่ยเยอะมากเลยนะคะซึ่งตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการท่องสารสนเทศเนี่ยในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ Do and do not ในการทำธุรกิจอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะก่อนจะเข้ามาลงทุนเราต้องศึกษากันก่อนนะคะในเรื่องของสิ่งที่ควรทำในประเทศนะคะคือธุรกิจนะคะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายในเรื่องของเกี่ยวกับฮาลาลอาหารให้เคร่งครัดมากๆเลยค่ะ2นะคะไม่ว่าจะเป็นพวก ต้องมีชาวบรูไนนะคะอย่างน้อย1หรือ2คนนะคะที่เปิดกิจการร่วมกันนะคะ3นะคะให้ความเคารพต่อสมเด็จพระราชาธิบดีนะคะเนื่องจากท่านมีสิทธิ์เด็ดขาดในเรื่องของการจัดตั้งระยบกิจการนะคะจากการเป็นนายกรัฐมนตรีอีกด้วยและ4นะคะปฏิบัติตามกฎระเบียบประเพณีอย่างเคร่งครัดในการทำธุรกิจห้ามทำธุรกิจผิดศีลธรรมหรือความ เกี่ยวกับความปลอดภัยความมั่นคงของชาตินะคะ ค่ะสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะก็คือเมื่อติดต่อธุรกิจของชาวบรูไนเนี่ยไม่ควรติดต่อธุรกิจหรือนัดพบในช่วงศีลอดนะคะและนัดพบในร้านอาหารนะคะที่หลีกเลี่ยงในเรื่องของหมูหรืออาจจะเกี่ยวจะทำให้อาจจะคุยธุรกิจอย่างไม่ราบรื่นนะคะแล้วก็2นะคะ เช่นเดียวกับหลายๆประเทศนะคะที่ไม่ควรพูดเรื่องของการเมืองศาสนาเพศนะคะเนื่องจากมีผลเสียต่อการติดต่อ ธุรกิจอีกด้วยนะคะและ3ยูนิฟอร์มไม่ควรเป็นสีเหลืองนะคะเนื่องจากเป็นสีสัญลักษณ์ของสุลต่านอีกด้วยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะเกี่ยวกับประเทศบรูไนโดยรวมโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการศึกษานะคะโดยละเอียดนะคะดู PowerPoint ในสไลด์ได้เลยยังมีรายละเอียดของราคาสินค้าต่างๆหรือราคาในการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้นะคะอย่างละเอียดนะคะ ค่ะก่อนจะลงทุนกับประเทศบรูไนอย่าลืมศึกษากฎของการลงทุนอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ